เย็นนี้เรามาตัดหญ้านะครับผม ที่สวนทุเรียนกลางนาของเรานะครับ นี่ฝนก็เริ่มมานู่นแล้ว มืดๆ มานู่นแล้วนะครับ หน้าฝนนี่หญ้าขึ้นไวมากนะครับ และเรายังหาจังหวะพ่นยาป้องกันกำจัดแมลงยังไม่ได้เลย นี่ครับ ใบก็เว้าๆ แหว่งๆ ไปหน่อยนะครับผม นี่ ก็ดูแลกันต่อไปครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ตอนนี้นี่ 6 โมง 6 นาทีนี่ครับผม พอยังมีแสงให้เราได้ตัดหญ้าบ้างนะครับผม ก็ยังพอจะมีแสงบ้างนะครับ นี่ครับผม โซนนี้นะครับ เราก็เริ่มแต่งกิ่งไปทีละน้อยทีละน้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศยามเย็น เอาน้องหมามาด้วยนะ นี่ครับผม นี่ครับ ฝนมาแล้วนะ